ยี่สิบแปดมีนา ห้าห้า งานทาสี หมู่บ้านชัยพฤกษ์ สวัสดีช่างแก้ว
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นวันไหนวันปิดงานป่ะ
วันปิดงานครับ
วันสุดท้ายเนาะ
ครับผม
ทีมงานของใครเนี่ย
โกเฮง
โกเฮงนะครับ โกเฮงนะบางใหญ่
ครับผม
ทำมากี่วันเนี่ยแก้ว
จำไม่ได้พี่
ถึงเดือนป่ะ
ก็มีหยุดบ้างอะไรบ้างพี่
ประมาณเกือบเดือนนะ
ครับผม
อ๋อ อันนี้วันสุดท้ายนะครับเก็บมาทำอะไรบ้างวันนี้เก็บงาน
ครับผม เก็บงานครับก็มีกิ้งฝ้าข้างใน
ทิ้งฟางหน่อย
แล้วก็ทาด้านข้าง เก็บพวกสีฝ้าอย่างเดียว
happy ป่ะทำงานที่นี่
ก็ดีครับ
ดีดียังไงอ่ะ
ก็สบายใจดีพี่
สบายใจดีนะเจ้าของบ้านเคี่ยววะ
ไม่เคี่ยวครับเจ้าของบ้านใจดีครับ
ใจดีนะ นึกว่าจะไม่มาแล้วปิดงานเมื่อวานพาไปเลี้ยงเอาไปทำงานต่อ
ครับผม
บรรยากาศรอบๆนะครับ ก็ฝากฝีมือไว้นะครับ ประทับไว้ซึ่งความ
แก้ว
ตึงตาและตึงใจ
แก้ว
ครับ
แก้วอยู่ที่ไหนที่เนี่ย
ช่างสามคนนะครับใช้เวลาทาก็ประมาณเกือบเดือนพอดียี่สิบวัน
เอาอะไรพี่ขาว
อยู่ที่ไหนพี่วะ นานว่ะอาทิตย์ส่งหน้าว่ะ อ่าว่ามึงทากิ้งเท้านะ
เราจะตามไปเก็บทุกภาพทุกมุมครับ
ดีครับพี่
สวัสดีครับ
ดีครับ
ช่างขาวพี่ขาวนะครับช่างขาว
ครับกิ้งบ้าเลือดเลยครับ
กิ่งบาเรื่อง
กิ้งบ้าเลือดเลยครับ เน้นหน่อย
เน้นหน่อยนะครับ
เที่ยวเดียวนะพี่นะ
สูงเอากี่เที่ยว
เที่ยวเดียวลงน้ำยาไปแล้วไงพี่
ไม่ลอกนะ
ไม่ลอกน้ำยาปึ๊กอย่างงี้
โอ้โห ถ้าลอกก็เสียชื่อทีมงานช่างเฮงหมด
เดี๋ยวถ้ามันเหลือเยอะก็อีกเที่ยวเที่ยว
อืม
ให้พระอาทิตย์ไปก่อนแล้วกัน
ไม่ใช่ของเก่าโอ้โหแตกลายงานนะครับ
ครับ
สะกิดหน่อยล่วงกราวเลย อันนั้นเป็นช่างช่างจำเป็นนะครับอันนี้ช่างมืออาชีพก็ต่างกัน สีสันก็สวยงามครับ modern modern ทาแล้วเฮงครับเพราะว่าทีมงานช่างเฮง ทีมงานลุงเฮง เรียบร้อย อันนี้ก็พี่ปูนะครับ วันสุดท้ายนะพี่ปูนะ
ครับผม
ถ้าจะเรียกใช้นี่ติดต่อใครพี่ปู
ก็ป๋าเฮงนะครับ
ป๋าเฮงนะเนาะตามคลิปแรกเบอร์โทรให้ไปแล้วนะครับถ้าใครสนใจ
ครับ
งานออกมาเนี้ยบครับไม่ต้องห่วง ไม่ดี ไม่หนี
ไม่หนี ไม่ทิ้ง
ไม่ทิ้งนะครับ ทำดีทำครั้งเดียวเลิกนะครับไม่ใช่มาทำ ซ้ำทำซ้อน เหมือนของเก่าลอกหมดเนี่ยผมทำรอบสองนะช่างคนเก่าทาไว้ต้องทิ้งหมดเลย ก็เลยเปลี่ยนเฉดสีไปเลย เดี๋ยวไปดูงานภายใน นะครับนี่ก็เป็นบริเวณภายในชั้นโถงห้องโถงข้างล่าง นะครับ ขอบคิ้วบัววงกบประตูหน้าต่างเนียบ เหล็กดัดมุ้งลวด ไม่มีที่ตินะครับ ก็ใครจะใช้บริการก็ติดต่อได้นะครับ ทีมงานของป๋าเฮงลุงเฮง จะเป็นห้องน้ำนะครับ วันนี้ก็คงจะปิดงาน เสร็จทุกอย่างนะครับ ฝ้ากิ้งเรียบร้อยนะครับ นี่ก็เป็นงานต่อเติม ด้านหลังครัว นี่ก็โค้ภายในก่อนนะครับ แก้วว่าขยัน น่าจะเสร็จสมบูรณ์วันนี้แหละส่งมอบงาน จะเป็นห้องครัว โคหลังคานะครับ ล้างเลี่ยมนะครับ ตรงบันได เงาวับ โอเค